เดี๋ยวผมจะให้ดูวัสดุที่ดีที่สุดที่ทำให้บ้านเย็นนะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นโฟม อี พี เอส นะครับผม เป็นตัวเดียวที่เขาใช้กับทำผนังห้องเย็นหรือว่าที่เซเว่นเขาก็ใช้แบบนี้นะครับ ผมมาดูกันครับ หน้าตาคล้ายๆกับโฟมที่เราเคยเห็นอยู่ทั่วไปเลยนะครับผม แต่ว่าคุณสมบัติตัวนี้นะครับ ผมมันจะ ไม่ลามไฟนะครับ เดี๋ยวลองแกะให้ดูเลย แบบนี้เขาเอาไปทำผนังแซนด์วิชทำผนังห้องเย็น ทำผนังเซเว่นแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวผมทดลองให้ดูเลยว่ามันไม่ลามไฟจริงไหม ไอ้ตัวนี้เป็นแผ่นรองเขานะครับผม เดี๋ยวผมลองจุดให้ดู นี่นะ นี่นะครับผม จุดไปพอมันโดนไฟอ่ะ มันก็จะ ละลายแบบนี้นะครับ แต่ว่ามันไม่ว่าไฟก็คือมันจะอยู่ในวง มันจะอยู่แค่วงของมันตรงนี้นะครับ ถ้าไฟดับมันก็คือดับนะครับผม ตัวเนี้ย นะฮะ มันไม่ลามไปที่อื่นเลย เดี๋ยวลองดูจุดนี้ก็ได้อะ ลองดูใหม่ เดี๋ยวเราลองดูที่แผ่นจริงเลยนะครับผม โฟมตัวนี้เขานิยมเอาไปทำผนังนะครับผม เพื่อป้องกันความร้อน แค่นี้เองครับผม มันก็ดับแล้ว มันไม่ลามไฟ เดี๋ยวเราจะเอาโฟมตัวนี้ไปไว้ตรงกลางระหว่างผนังนอกกับผนังในนะครับผม เพื่อป้องกันความร้อนนะครับ ตัวนี้ป้องกันความร้อนได้ดีที่สุดเลยนะครับผม โอเคครับผม